ท่านผู้แทนเจ้ากรมกิจการทหารเรือนะครับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่งที่สามนะครับท่านอธิการบดีมาไหมเนี่ย ขอกลับไปแล้วขอโทษที ท่านท่านรองอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีท่านผอเขตบางกอกใหญ่ ท่านผู้แทนกรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อมผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาล บางกอกใหญ่เพิ่งรับตำแหน่งใหม่เลยนะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้กำกับด้วยนะ แล้วก็เครือข่ายอาสาสมัคร พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลกรุงเทพมหานคร ศูนย์การศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยคณาจารย์นักเรียนและก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาลง ชุมชนโดยเฉพาะโครงการในบูมดักขยะนี่นะดักขยะนี่แล้วขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไม่ได้มาจากไหนหรอกก็มาจากคลองย่อยทางนี้แหละ แล้วเรามีโครงการไปดักขยะในแม่น้ำเจ้าพระยากันเนาะที่ทางมีทางต่างชาติเขาจะมาติดแต่สุดท้ายแล้วหัวใจมันอยู่ที่เส้นเลือดฝอยนี่แหละเพราะเราดักไม่ให้ออกไปถึงแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญเนาะถามว่าชุมชนจะลดปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำได้ยังไงเนี่ยผมว่าหัวใจหลักคือสองเรื่องก็คือเรื่อง สาธารณสุขสุขภาพกับเรื่องการศึกษา ถือว่าไม่งั้นมันก็จะโง่เราก็จะแบบโง่จนเจ็บหรือว่าพอเหมือนกับนักเรียนไม่ได้ดีเด็กดูแลไม่ดีหาอะไรได้ไม่ได้พอป่วยก็ยิ่งลำบากอีกนั่นไอการส่งเสริมสุขภาพในชุมชนสำคัญเลยที่ถามว่ากทมหน้าที่อย่างไรกทมนเนี่ยหน้าที่หลักคือปฐมภูมิก็ตั้งแต่การป้องกันในชุมชนเลยให้ความรู้ชุมชนต้องให้อสสต้องมี ประสิทธิภาพต้องมีหน่วยลงมาดูแลผู้ป่วยติดเตียงต้องดูแลให้ความรู้มันต้องเริ่มที่ชุมชนเป็นแนวปะทะด่านแรกเพราะสุขภาวะเนี่ยคือไม่ใช่ทุกคนมาป่วยต้องไปโรงพยาบาลใหญ่มันต้องลงมาดูเลยว่าผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่ไหนเอาเอาเตียงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบสาธารณสุข คนผู้สูงอายุทำชมรมผู้สูงอายุให้ความรู้กันใช่ไหมอสแข็งแรงมีหน่วยลงมา ให้ความรู้มีศูนย์สาธารณสุขชุมชนที่เข้มแข็งมียามาให้มีวัคซีนมีตรวจสุขภาพในชุมชนอย่างเงี้ย
และเรื่องขยะสิ่งแวดล้อม
ขยะก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดขยะเยอะส่วนหนึ่งที่กทมก็มาดูแลการเก็บเราก็ต้องเก็บให้ครบถ้วนและการชุมชนเองก็ต้องรณรงค์เรื่องการขยะการดูแลขยะให้ตัวเองด้วยเพราะว่ากทมเองก็มีจำกัดอ่ะเราคงมาเก็บได้แต่ในการการถ้าชุมชนสามารถแยกขยะเอาขยะเปียกไปทำเป็นปุ๋ยเหมือนที่เราทำนะปุ๋ยดินหมักนี่นะเออก็จะทำให้คุณภาพแล้วขยะที่เหลือก็เป็นมูลค่าก็มากลับเป็นมูลค่าให้กับชุมชนได้อีกในเรื่องจากชุมชนเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเหมือนในไต้หวันเนี่ยผู้สูงอายุเองเนี่ยเป็นสำคัญในการคัดแยกขยะเลยเพราะว่า ยังมีความสามารถอยู่ไงแยกขยะเป็นประเภทแล้วก็เอาไปขายได้เงินกลับคืนมาอย่าให้ไปปล่อยเป็นเป็นขยะไปฝังกลบอะไรเงี้ยผมว่าหลายๆเรื่องเลยสามารถทำเป็นสิ่งที่ดีได้อย่างวันนี้ที่เรามานี่ก็ดีว่าขยะจำนวนมากไหลออกจากคลองลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นปัญหามลภาวะในทะเลปลาเปอร์กินเป็นไมโครพลาสติกถ้าเราดักตั้งแต่ต้นทางได้เนี่ยทำให้ผมว่าไอ้อย่างไอ้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้บูมตรงเนี้ยมันดีสองเรื่องเรื่องแรกคือการสร้าง จาก จากขยะไม่ให้ลงอีกอันหนึ่งคือสร้างจิตสำนึกด้วย เพราะชาวบ้านมาจะเห็นแล้วโอ้โหขยะที่เราทิ้งเนี่ยสามสี่ชุมชนเหนือน้ำนี่แหละ เห็นหมดเลยว่าใครทิ้งอะไรถูกไหมอันนี้ทำให้เราเกิดจิตสำนึกด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้บูมตัวนี้มันก็ช่วยทั้งสองด้านคือดักขยะแล้วก็สร้างจิตใจให้เรารู้สึกถึงว่าเฮ้ยมันมีปัญหาขยะต้องช่วยกันดูแลเลย ครับขอบคุณนะครับขอบคุณชุมชนมากเลยนะ ใช่เข้มแข็งมากเลย